เวลาเราไปเดินไปเจอกับ แฟนเก่าเราเดินกับคนอื่น เราคงอยากจะบอกเขาว่าเฮ้ยแกจะจับมือเขาทำไมเขาไม่ชอบให้ใครจับมือเราก็คงพูดไม่ได้อะไรเงี้ยแต่พอได้ยินเพลงนี้ขึ้นมาปุ๊บ
ฝากบอกเขาและเขาและเขาให้ดูแลเธอให้ดี อย่าเหมือนฉันที่มันรู้ดี แต่ละเลย
จริงทุกความรู้สึก
เราดูแลเขาเราว่าเราดูแลดีแล้วแต่เรื่องบางเรื่องเรามองข้ามแล้วละเลยไปทำให้เราต้องเสียผู้หญิงที่ดีที่สุดในชีวิตเราไป พอถึงเวลาที่นายได้ดูแลต่อแล้วนายก็ดูแลให้ดีแล้วกันอย่าพลาดเหมือนเรา
ครั้งแรกของเรื่องจริงบนเวทีกรีนคอนเสิร์ต
ครบทุกอารมณ์ สะท้อนทุกความรู้สึกโดย
ออฟปองศักดิ์
ลีเดีย ศรัณย์รัชต์
ป๊อปปองกูล
เป้มาย
หนูนาหนึ่งธิดา
นิวจิ๋ว
ดีเจเอกกี้
แอน ทิติมา
เอิ้นพิยดา
กันนภัทร
และป๊อตธนชัย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคมนี้ที่ Royal Paragon Hall เริ่มจำหน่ายบัตร ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์
บางทีอาจจะมีเรื่องจริงบางเรื่องที่ตรงกับตัวคุณเองและทำให้คุณต้องเสียน้ำตาในคอนเสิร์ตนี้ก็ได้